วันนี้เวลา 7:19 นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ในการนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ในการผ่าตัดทำหมันให้กับคุณแพรไหม สุนัขทรงเลี้ยงสายพันธุ์อลาสกันมาลามิวเพศผู้อายุ 1 ปี ผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขสายพันธุ์ผสมเพศผู้อายุ 8 ปี และผ่าตัดรักษามะเร็งผิวหนังบริเวณต้นขาหน้าฝั่งขวาให้กับสุนัขสายพันธุ์ผสมเพศผู้อายุ 8 ปี สำหรับสัตว์ที่มีอายุมากและน้ำหนักเกินเกณฑ์ โดยเฉพาะสุนัขมักมีภาวะการเกิดเนื้องอกบริเวณผิวหนัง หากปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลานาน จะมีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งได้ เจ้าของสัตว์เลี้ยงควรหมั่นสังเกตความผิดปกติบริเวณใบหน้า และตามลำตัวของสัตว์อยู่เป็นประจำ หากพบก้อนเนื้อที่ผิดปกติ ควรนำสัตว์เลี้ยงไปพบสัตวแพทย์ เพื่อทำการตรวจและวินิจฉัยอย่างละเอียด เพื่อหาแนวทางการรักษาที่เหมาะสม ป้องกันการลุกลาม หรือกลายเป็นมะเร็งในอนาคต ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงห่วงใยในสุขภาพคนและสัตว์ ทรงร่วมมือกับองค์กรด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยี ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อสร้างสุขภาพที่ดีให้กับส่วนรวม ภายใต้หลักสุขภาพหนึ่งเดียว One Health และมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ทั้งในคนและสัตว์ รวมถึงการควบคุมประชากรสุนัขที่มากเกินความดูแล ด้วยการทำหมันในวัยที่เหมาะสม เป็นวิธีป้องกันและเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมที่ดีที่สุด อันเป็นการสนองพระดำริ โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน